อารมณ์ เมื่อตัดสินใจด้วยความโกรธ เราจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีก เวลาที่โกรธ ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนศัตรูไปหมด เราคิดว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเอาชนะความโกรธ แต่สิ่งที่เราตัดสินใจในช่วงนั้นมักไม่ค่อยมีเหตุผล เวลาที่โกรธ เรามักจะมองข้ามสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่ เราเลือกที่จะทำลายบางสิ่งในชีวิต เพื่อเอาชนะอารมณ์แค่ชั่วขณะ คำพูดหรือการกระทำที่หลุดออกไป อาจทำร้ายทั้งตัวเราและคนอื่น ผลที่ตามมาคือสิ่งที่เราทำไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ ทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์ดีๆ หรือสิ่งที่เราเคยรัก แต่อย่าลืมว่า ความโกรธไม่สามารถกำหนดชีวิตทั้งชีวิตเราได้ ลองหยุดคิดก่อนที่จะตัดสินใจในช่วงโกรธ ตั้งสติให้ดี และเลือกสิ่งที่มีเหตุผลมากกว่าความรู้สึกในขณะนั้น บางครั้งการคิดให้รอบคอบจะช่วยให้เราไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วในชีวิต ในวันนี้คุณตัดสินใจอะไรไปบ้างจากความโกรธ มันคุ้มค่ากับสิ่งที่สูญเสียไปหรือเปล่า